พญานาคแผ่พังพานพ่นพิษ หลวงปู่ชอบท่านบอกมีครั้งหนึ่งองค์ท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพาลูกศิษย์เที่ยววิเวกท่านบอกครั้งนี้คือครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่องค์ท่านหลวงปู่มั่นพาลูกศิษย์เที่ยววิเวก ลูกศิษย์พระเณรและฆราวาสติดตามองค์ท่านหลวงปู่มั่นออกจากเมืองพร้าว40 กว่าองค์ระหว่างทางมีพระเณรตามเข้ามาสมทบกับคณะองค์ท่านหลวงปู่มั่นอีกจำนวนร่วม80 องค์ร้อนลำบากดูแลพระเณรในเรื่องภัตตาหารและที่พักจนหลวงปู่มั่น ท่านจัดกองกำฐานขึ้น3 กองเพื่อไม่อยากให้ชาวบ้านเดือดตอนออกจากเมืองพร้าว หลวงปู่ชอบท่านติดตามองค์ท่านหลวงปู่มั่นพอมีพระเณรตามมาสมทบกับคณะขององค์ท่านเพิ่มมากขึ้นองค์ท่านหลวงปู่มั่นจึงให้หลวงปู่ชอบฐานสโมหลวงปู่ตื้ออจนธรรมโมหลวงปู่แหวนสุจินโนหลวงปู่เกตวรรณนาโกเป็นกองหน้าสามระวะเส้นทางเที่ยววิเวกที่องค์ท่านหลวงปู่มั่นให้เดินทางล่วงหน้านั้นเพราะครูบาอาจารย์ ทั้งสี่ท่านหลวงปู่ชอบหลวงปู่ตื้อหลวงปู่แหวนหลวงปู่เกตพวกท่านเป็นพระกรรมฐานกองทัพธรรมผู้ไม่หวั่นต่อความยากลำบากหน้าแล้งปีพุทธศักราช 2480 องค์ท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพาลูกศิษย์ออกฝึกเที่ยววิเวกแถบป่าเขาเขตอำเภอพร้าวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครั้งนั้นมีพระเอนและตาผ้าขาวติดตามองค์ท่านหลวงปู่มั่นเที่ยววิเวก40 กว่าองค์ หลวงปู่ชอบท่านเป็นหนึ่งในจำนวน40 กว่าองค์ที่ติดตามองค์ท่านหลวงปู่มั่นไปเที่ยววิเวกในครั้งนั้นเพื่อนสาธรรมิกของท่านติดตามองค์ท่านหลวงปู่มั่นเที่ยววิเวกครั้งนั้นมีหลวงปู่พรหมจิรปุญโญหลวงปู่ขาวอนันโยหลวงปู่ตื้ออจนธโมหลวงปู่แหวนสุจินโนและอื่นๆองค์ท่านหลวงปู่มั่นพาลูกศิษย์เดินทางมาถึงบึงแห่งหนึ่งระหว่างอำเภอพร้าวมาอำเภอเชียงดาวองค์ท่านหลวงปู่มั่นพาลูกศิษย์หยุดพักทางทิศเหนือของบึงแห่งนี้องค์ท่านให้พระเณรเลือกที่พักตามอัธยาศัยหลวงปู่ชอบท่านเลือกต้นแหน ต้นสมอพิเภกเป็นที่แขวนกลด หลังจากจัดแจงที่พักของตนเองแล้ว ท่านเข้าไปดูบริขารและที่พักขององค์ท่านหลวงปู่มั่นว่าหลวงปู่ต่อท่านจัดการเรียบร้อยแล้วหรือยังท่านช่วยหลวงปู่ตื้อจัดแต่งที่พักให้องค์ท่านหลวงปู่มั่นเสร็จองค์ท่านหลวงปู่มั่นบอกหลวงปู่ชอบกับหลวงปู่ตื้อว่า ท่านชอบท่านซื้อให้พวกท่านไปบอกหมู่คณะทุกองค์อย่าพากันบริโภคน้ำทางด้านทิศเหนือของบึงแห่งนี้เป็นอันขาดถ้าใช้น้ำให้พากันไปใช้ทางด้านทิศใต้ของบึงน้ำทางด้านทิศเหนือมันมีพิษถ้าใครไปอาบไปกินจะเจ็บป่วยได้ที่บึงแห่งนี้มีพญานาคแผ่พังพานพ่นพิษคลุมน้ำในบึงไว้ครึ่งหนึ่งให้ท่านชอบไปบอกหมู่คณะทุกองค์อยู่ที่นี่อย่าพากันประมาทนิ่งนอนใจเป็นอันขาดท่านซื้อ ถ้าประมาทแล้วจะเป็นอันตรายต่อร่างกายและชีวิตของตนเองได้ พวกท่านไปบอกพระเณรให้พากันอยู่อย่างสงบเหมาะสมตามสมณวิสัยผู้ประพฤติตนในพระธรรมวินัยให้พระเณรเราพากันแผ่เมตตาให้กับผู้ที่เขาเป็นเจ้าของหนองบึงแห่งนี้ให้มากๆท่านชอบกับท่านซื้อช่วยเป็นหูเป็นตามือเท้า ให้เราด้วยท่านชอบคอยเป็นหูในตาในเฝ้าระวังสอดส่องพฤติกรรมความคิดของพญานาคตนนี้ช่วยเราท่านซื้อคอยกำกับดูแลพระเณรอย่าให้ประพฤตินอกหลู่นอกทางด้วยอาการคะนองพญานาคตนนี้มานะทิฏฐิมันแรงไม่ธรรมดาเราพิจารณาดูแล้ว ถ้าเราวางเฉยไม่โปรดหรือกำลับมานะทิฏฐิพญานาคตนนี้ต่อไปพญานาคตนนี้จะสร้างบาปกรรมกับมนุษย์และสัตว์ให้เดือดร้อนมันจะเป็นกำหนักที่ทำให้เขาตกนรกอบายภูมิได้ เรามีวาสนาเคยสงเคราะห์กันกับพญานาคตนนี้มาก่อนชาติสุดท้ายแล้วที่เราจะได้โปรดสงเคราะห์เขา หลวงปู่ชอบเรียนถามองค์ท่านหลวงปู่มั่นว่าพญานาคแผ่พังพานพ่นพิษใส่น้ำในบึงนี้เพื่อต้องการอะไรองค์ท่านหลวงปู่มั่นว่า พญานาคเจ้าของบึงแห่งนี้เขาไม่ต้องการให้พวกเรามาพักอยู่ที่นี่เขาเกรงพวกเราจะมาข่มเหงแย่งชิงเอาสถานที่แห่งนี้ไปเขาจึงอวดฤทธิ์สำแดงเดชพ่นพิษใส่น้ำในบึงถ้าพวกเราไปใช้น้ำในบึงจะเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วพากันหนีไปจากที่นี่เพราะโทสะจริตของพญานาคตนนี้จิตเขาจึงคิดไป ในทางบาป เมื่อทราบเหตุของเรื่องแล้วหลวงปู่ชอบกับหลวงปู่ตื้อจึงนำความที่องค์ท่านหลวงปู่มั่นสั่งกำชับไปแจ้งแก่หมู่คณะให้ทราบโดยทั่วกันเรื่องใดที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านไม่สั่งอย่าพากันฝืนทำเป็นอันขาดเพราะจะเกิดอันตรายจากพิษภัยของพญานาคตนนี้ได้ เมื่อทราบเรื่องแล้วพระเณรทุกรูปต่างพากันสำรวมในจริยวัตรของตนหลวงปู่ชอบท่านสังเกตดูพระเณรองค์ใดที่มีภูมิธรรม ท่านจะสำรวมนิ่งเฉยท่านใดที่ยังไม่มีหลักจิตหลักใจจะแสดงอาการหวาดกลัวออกมาให้เห็นท่านว่าสถานที่ภายนอกอึมครึมดิบเถื่อนดูน่ากลัวทำให้เจ้าหัวตัวเองผู้จิตใจไม่เข้มแข็งเกิดอาการเกรงกลัวในสถานที่ เวลาส่งน้ำองค์ท่านหลวงปู่มั่นจะให้พระเณรไปส่งน้ำพร้อมกันกับองค์ท่านถ้าเกิดอะไรขึ้นมาองค์ท่านจะดูแลได้ทันหลวงปู่ชอบท่านว่า อันตรายจากสิ่งลึกลับที่นี่ไม่ธรรมดาครั้งนี้เราเห็นท่านอาจารย์ใหญ่มั่นออกโรงใช้ฤทธิ์ปกป้องลูกศิษย์ของท่านพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านรู้อะไรสำคัญไม่สำคัญตอนนั้นเราคาดเดาใจท่านไม่ได้ท่านสั่งให้ทำอะไรเราคาดทำตามที่ท่านบอกความรู้ของท่านอาจารย์มั่นเป็นหนึ่งไม่มีสองความรู้ของท่านอาจารย์ใหญ่ลึกซึ้งละเอียดละออมาก ผ่านไป 2-3 วันอาจารย์ตื้อชวนเราไปขออาสาท่านอาจารย์ใหญ่อาจารย์ซื้อท่านจะปราบสมานมานะทิฏฐิพญานาคตนนี้เราไม่เห็นด้วยกับอาจารย์ตื้อเราบอกท่านซื้อใจเย็นๆอยู่ซื่อๆอยู่เฉยๆให้เชื่อในบุญบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราองค์ท่านต้องมีเหตุผลลึกซึ้งกว่าพวกเราอย่างแน่นอนพวกเราเป็นลูกศิษย์อย่าหาฤทธิ์เทียมพ่อแม่ครูบาอาจารย์อาจารย์ซื้อท่านฟังคำเราท่านเลยไม่ฝืน ที่จริงแล้วลำพังจะปราบพญานาคบึงหนองตนนี้อาจารย์ซื้อท่านก็ปราบได้เราก็ปราบได้ฤทธิ์พญานาคมันแค่บุญฤทธิ์เกิดจากบุญที่ตนเองบำเพ็ญมาฤทธิ์พวกนี้เป็นฤทธิ์ชั่วคราวฤทธิ์พระอริยเจ้าเป็นฤทธาวิมุตติถาวรเหนือโลกสงสารกำลังฤทธิ์อิทธิวิธีจึงแรงกว่ากันพญานาคเทวดาพอสิ้นภพชาติบุญฤทธิ์นั้นก็สิ้นไปด้วยเหมือนกันกับผู้ว่าพอเกษียณไปแล้วก็สิ้นซึ่งอำนาจในการให้คุณให้โทษผู้อื่นฤทธิ์วาสนาสิ้นแล้วสิ้นเลยฤทธิ์โลกุตระสิ้นชาติขาดขันยังเหลือปาฏิหาริย์ไว้ให้โลกรู้เห็น วันต่อมาเรากับอาจารย์ตื้อพากันส่งน้ำให้ท่านอาจารย์ใหญ่อยู่ริมบึงความคิดอาจารย์ซื้อเกี่ยวกับพญานาคตนนี้ไปกระทบจิตท่านอาจารย์ใหญ่ ท่านอาจารย์ใหญ่บอกท่านซื้อถ้าเราจะให้ท่านกำลับพญานาคตนนี้ก็ได้แต่วาสนาของท่านทำได้แค่มฤทธิ์ปราบเขาได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นใช้กำลังเอาชนะมานะบุคคลมันชนะได้ไม่ถาวร ถึงท่านจะปราบเขาได้ด้วยฤทธิ์แต่ท่านโปรดเขาด้วยธรรมไม่ได้วาสนาท่านกับเขาไม่ได้สงเคราะห์กันมาทางโปรดเรารู้ในใจของเราว่าจะทำอย่างไรกับพญานาคตนนี้เรื่องนี้เราจะจัดการเองขอท่านเป็นกำลังภายนอกให้เราก็พอ พอองค์ท่านหลวงปู่มั่นแจ้งเรื่องวาสนาสงเคราะห์ให้ฟังหลวงปู่ตื้อฟังท่านก็สิ้นสงสัยหลวงปู่ชอบท่านว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นพญานาคพ่นพิษพิษของพญานาคไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อท่านว่าพิษของพญานาคเป็นเหมือนดั่งเปลวเพลิงที่ลุกไหม้เหนือผิวน้ำไม่ต่างอะไรกับเปลวไฟที่ลุกไหม้เหนือน้ำมัน ท่านสังเกตดูสัตว์ที่อาศัยอยู่รอบบริเวณบึงแห่งนี้ จะไม่มีสัตว์ตัวไหนลงไปกินน้ำในบึงนี้เลยโดยเฉพาะพวกลิงมันจะไม่ไปกินน้ำในบึงนี้เวลาพวกมันเข้าไปใกล้บึงจะมีอาการตื่นกลัวอย่างผิดปกติถึงกับร้องเจี๊ยกแตกเยี่ยวราดออกมาให้เห็นเหมือนว่ามันกลัวสิ่งลึกลับที่ซ่อนอยู่ใต้บึงหนองแห่งนี้ พญานาคมานะทิฏฐิเฝ้าดูองค์ท่านหลวงปู่มั่นและพระเณรด้วยความขุ่นข้องหมองใจที่เห็นพระเณรพากันมาปฏิบัติอยู่ในเขตที่ตนเองเป็นเจ้าหนองจอมบึงหลวงปู่ชอบท่านกำหนดดูจิตของพญานาคตนนี้อยู่หนึ่งๆท่านบอกพญานาคตนนี้มีโทสะเผาใจตลอดเวลาแต่ไม่กล้าทำอันตรายองค์ท่านหลวงปู่มั่นและพระเณรเนื่องจากเกรงในบารมีองค์ท่านหลวงปู่มั่น จึงได้แต่แสดงฤทธิ์แสดงเดชพ่นพิษใส่น้ำในบึงนี้เพื่อเบียดเบียนพระเณรและองค์ท่านหลวงปู่มั่นในทางอ้อม หลวงปู่มั่นท่านทำเหมือนไม่สนใจในพญานาคตนนี้ท่านทำเหมือนไม่ทราบว่าที่บึงแห่งนี้มีพญานาคมาพ่นพิษเอาไว้ความจริงแล้วองค์ท่านทราบด้วยญาณวิถีทุกขณะจิตที่พญานาคตนนี้คิดอะไรอยู่องค์ท่านพาพระเณรสวดมนต์บท ขันธปริกสูตรหรือที่รู้จักกันในนามบทสวดวิรูปักเคซึ่งเป็นมนต์แผ่เมตตาเจริญไมตรีเป็นมิตรกับพญานาคทุกตระกูลตลอดจนสัตว์อสรพิษทั้งหลายกระแสเมตตาที่องค์ท่านหลวงปู่มั่นและพระเณรแผ่ออกไปทำให้พญานาคเจ้าที่จิตเย็นอ่อนโยนมาณทิฏฐิที่ครองใจพลอยอ่อนโยนตามกระแสเมตตาธรรมแต่ยังคงลวดลายทิฏฐิที่เป็นใหญ่ในสถานที่จ้องจับผิดคิดตำหนิท่านหลวงปู่มั่นและพระเณรตามนิสัยอันธพาลที่ตนเองได้รับการเพาะบ่มจากกิเลสผู้เป็นพ่อแม่ทางทุกขาธรรมสั่ง ให้ดำรงคงไว้